อ้ายอ้ายอ้ายต้องเตะให้เขาได้อ้าย
กรรมการบังเหรอครับ โอ้
อาเซตเยี่ยมไงอาเซตเยี่ยม ไม่ต้องเข้านะไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้านะ ไม่ต้องเข้านะ อย่าไม่เข้าไม่เข้า มันต้องเซฟได้ เข้านะเข้าแหละต้องเข้าแหละ อุ้ยต้องเข้าเลยเว้ยอู้ปันนี้แล้ว บ่ได้กดดันแต่ก็ต้องเข้า บ่ได้กดดันแต่ต้องเข้า สายตา ก็ให้กำลังใจเขาแน่เอาสู้ๆเด้ออ้าย
เขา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 
สู้ๆเด้ออ้าย บ่เข้าก็บ่เป็นหยัง บ่เข้าก็บ่เป็นหยัง แต่ก็บ่อยากให้เข้าบ่เข้าก็บ่เป็นหยัง โอ้ยอ้ายคือตัวแท้
มาเหนือ
อ๋ออันนี้นี่ก็ผมยาวเนาะ ก็ผมยาว นี่ก็ผมยาวเนาะ อุ้ยเข้านะ อุ้ยเปลี่ยนค่ะ โอ้ยบ่เข้าบ่เป็นหยังเด้อ บ่เข้าบ่เป็นหยังนี่บ่ต้องเข้าดอก นี่บ่ต้องเข้าดอก โอ้ยบ่เข้าบ่เป็นหยังบ่เครียดดอก เออบ่เข้าบ่เข้าบ่เป็นหยังบ่เครียด ดัน
มา
ติดฟัง เฮ้ยถ้าเบิ้งเป็นคืนอีกได้นี่ มันขาด อุ้ยแม่งนี่มันน่ากลัว แม่นก็คือว่าต้องเดาให้ถูกทางต้องต้องก้มให้ถูกทาง แม่นแม่นอันเฮา มันต้องเขา ว่าเขาดอก เตะตามเลย ว่าเขา
เย้
เก่งแล้ว สุรินทร์เก่งแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเอง เขาเด้อไอ้ ไอ้เอ้ยเขาเด้อ กดดันเดี๋ยวอย่าเพิ่งโปบมันกดดันเขา เข้าก่อนค่อยโปบจะได้ดีใจ เขาเด้อ เอ้ยพวกเขาเด้อพวกเขาเด้อ ไม่ต้องเข้าหรอก เออไม่ต้องเข้าหรอกไม่ต้องเข้า บ่เขาไอ้บ่เขาไอ้ อุ้ยแล้วมันกดดันเลยนะ อุ้ยเขาเด้อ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  เราก็เครียด เขาแหละ เก่งมาก ถ้าวันนี้ไม่เข้าจะเพิ่งโกรธนะอย่าลืมนะ ไง ก็ต้องเข้าดอก ไม่เข้านะไม่เข้า ไม่เข้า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  เครียดจริง อุ้ยแพนไม่อยากเบิ่งแล้วอ่ะ อยากกลับแล้ว อุ้ยคนนี้เขาบ่บ่หูเรื่องนะ เขาเป็นบ่อีหลีนะ คันเขาเตะเขาเด้เขาเดิมพันกันบ่
ผมเลี้ยงเขาเลย
เอาจริงจัง
อีหลี
อีโมนมันว่าคันเขาเตะบ่อันคันเขาเตะเขาเสีย
เขาเขาเขาลงอาหาร
เป็นพยานเป็นพยาน
ลงลงอาหารสามสิบบาท
ฮะโอเคโอเคได้เขาได้
เขาลงอาหารสามสิบบาท
ได้กินข้าวฟรีว่ะเบาเลยไหน
<laughs> เออผมอัดคลิปไปแล้วเนี่ย
แทนเป็นพยานแทนเป็นพยานอัดคลิปไป จังไหนกับเขาได้กินข้าวฟรีแถววะ เขาเด้อไอ้ ไอ้เขาเด้อ น้องเออน้องเข้านะน้อง น้องเอ้ย้
ได
มา
เขาเลยเขาเลย
เข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลย อย่ากดดัน เข้า เข้าฟรี
ตายเลย
บอเป็นหยังสบายใจแหละ บ่เขาบ่เขา บ่ขาวบ่ขาวโอ้ยบ่ขาวบ่ขาว เข้าแล้วนะเด็ก เข้ากลัว บ่โห เข้าละเข้าเข้า เข้าเข้าบอเขาเบอร์สิบเก้า โอ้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  ผู้ชายอยากกลับครับแน่ ไม่เข้าหรอก บ่เข้าบ่เข้าบ่เข้า ไม่เข้า บ่เข้า หนูเขียนแท้ Go Go บ่ได้กระเจ็บท้อง เข้าเด้อไอ้ ไอ้เอ้ย อุ้ยไม่อยาก ไม่เข้าไม่เข้า